สวัสดีค่ะ เจ๊ป่องนะคะสาวิตรีวงศ์สวรรค์ค่ะผู้ดำเนินรายการซ้อสั่งลุยค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการซ้อสั่งลุยอีกนะคะรายการที่จะมาติดตามเหล่าอาเฮียทั้งหลายที่รับภารกิจจากอาซ้อ ให้มาร่วมการแข่งขันหรือทำกิจกรรมต่างๆที่ทาง AP Honda จัดขึ้นภารกิจที่ว่านี้คือรายการ Thailand Dream Cup โดยใช้รุ่น Honda CBR 300R ทำการแข่งขันวันนี้ รายการซ้อสั่งลุยจะพาท่านผู้ชมไปพบกับทีม พอนุภาพหรือเฮียต้อย ซึ่งซอรีสั่งให้เฮียต้อยมาลุยก่อนที่เราจะไปคุยกับเฮียต้อยนะคะก็ให้คุณธงชัยไปติดตามดูทีมเฮียต้อยนะคะว่าผล qualify จะเป็นอย่างไร แล้วเราก็ไปดูว่า จะทำการแข่งขันอยู่ในสตาร์ทที่เท่าไหร่ ติดตามดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ จากพนุภาพ Racing Team นะคะ จากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่สนาม 3 แล้วนะคะ เราก็มีความพร้อม เราเตรียมความพร้อมกันทุกครั้งนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ ฟังจากเสียงก็ดูรู้นะคะ ว่าพนุภาพของเราพร้อมค่ะ ค่ะ ก็น้องนักแข่งของเรานะคะ น้องสิริพจน์วันนี้พกความมั่นใจมามากน้อยแค่ไหนคุยเลยครับ
ก็เกือบเต็มร้อยครับ ก็พยายามทำดีที่สุดนะครับ3สนามแล้วสนามนี้สนามที่3ก็จะขึ้นโพเดียมให้ได้ครับ เอาผลงานไปฝาก เฮียต้อยครับ ผลงานไปฝากเพชรบุรี ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็จริงๆ แล้วเป็นการสนับสนุนให้กับเด็กๆ เยาวชนนะคะ ที่ว่าได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากกว่า แล้วก็พี่เป็นตัวแทนขายพี่ก็คิดว่า CBR 300 เกิดแน่นอนค่ะ ในช่างของเรานี่ความพร้อมของรถเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้รถเต็มร้อยครับพร้อม สนามนี้แชมป์แน่นอนครับ โดยรวมก็ดีครับ พร้อมครับ
ดูจากสายตาพวกเราสิคะกล้องโค้ดมาเลยนะคะ เราตั้งใจเต็มใจ พร้อมค่ะพนุภาพบริการด้วยหัวใจ มาชิงชัยสนามที่ 3 ให้ได้ที่ 1จนได้ เย้
ก็ได้เวลาที่จะทำการ qualify กันแล้วนะครับ ในรุ่น Honda CBR 300R Thailand Dream Cup นะครับ มาดูที่ว่าซอรีจะสั่งลุยขนาดไหนครับสำหรับทีมพรนุภาพในขณะนี้ครับ ตอนนี้ซอรีก็ยังไม่มาเฮียต้อยก็ยังไม่มาเจอแต่ซอแขกเนี่ยซอแขกยังไงดีนะเนี่ยตอนนี้จะ qualify กันแล้ว พร้อมไหมอะไรเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ต้องกระซิบเบาๆนะคะว่าทีมพรนุภาพของเราเต็มร้อยค่ะ เต็มร้อยจริงๆ
นี่ขนาดกระซิบเบาๆนะว่าเต็มร้อยนี่กระซิบเบาๆนะ
สุดยอดที่หนึ่งต้องเป็นของเรา
หมายเลข99น้องพจน์นะต้องถามน้องพจน์ที่ว่าซอรีสั่งมาว่าไงบ้าง
ก็ให้ทำให้ดีที่สุดครับเนี่ย ผมก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดอะ อยากขึ้นโพเดียมครับเอาผลงานไปฝาก สอ
อยากได้ผลงานไปฝากซอรีก็ต้องดูนะครับจะได้โพเดียมไม่โพเดียมก็ต้อง30กว่าคันอาจจะได้โพเดียมหรือเปล่าถ้าขึ้นโพเดียมนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะผิดหวังนะครับในเมื่อซอสั่งมาให้ลุยเนี่ยคิดว่าทีมพรทิภาพน่าจะทำอะไรที่ ได้ดังใจซอเขาแล้วครับแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยคุณสาวิตรีวงศ์สวรรค์นะครับเจ๊ป๋องจะมาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนึงครับสำหรับซอสั่งลุยครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับผลงานทีม qualify ของเฮียต้อย เดี๋ยวเราไปติดตามดูผลงานของเฮียต้อยกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
ข้ามทุกขีดจำกัดความแรง สู่ความเร้าใจที่เหนือกว่า
All new CBR 300R.
All new CBR 300R.